ตามมาค่ะ เข้ามาด้วยกันไหมคะ
ไป
แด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 
เปิดน้ำเลย ช่วย
ได้ไหมคะ
เอ้ย สวย สีนี้สวยมาก แจ่ม ไปจ้า
สุดลมหายใจ
ทะเลสวยจังเลย
ครับผม
พี่จอแจนะคะ อยากอยากลองดูสีขาว ไหนๆก็เอามาแล้วอ่ะ ไปค่ะ สีขาว
เปลี่ยนชุดค่ะ ไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ไป
ชอบสีไหนมากกว่ากัน
พี่ชอบน้องสองว่ะอะไปให้พี่จอแจดูค่ะ
เอาชุดไม่เปลี่ยน
ถ้าเกิดพี่แจให้เปลี่ยนสีเหลืองอีกอะ
ก็เปลี่ยนค่ะ ก็เปลี่ยนสิคะ
เออ โอเค ขาวนะคะ อ้าว สีไหนคะ
อ่าขาวครับ
ขาว
ขาวครับ ทำไมชอบขาว มันดูแบบใสๆมากกว่า
อ่า เหตุผล
ดูเรียบร้อยดีครับ
ชุดนี้ได้ไหมลองชุดนี้ได้ไหม
อยากดูไหมคะ
อ่ะ
ยาครับยา
อ่ะอยากอ่ะอยากไปค่ะ รอบที่สามค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวบิกินี่
<laughs> วันนี้ไม่ได้มาดำน้ำนะคะ มาเปลี่ยนบิกินี่ให้ดู เอ้ย ชุดนี้ก็สวย ไป
ต้องไป คิว ซี ก่อนไหมคะ
ใช่ไป คิว ซี
อืมอันนี้เอออันนี้โอเคว่ะ
เฮ้ยชุดนี้ตกลง อันนี้จบ
อันนี้นี่นี่คือ
ใช่เลย โอเคไหมครับชุดนี้
อะไรก็ได้ครับผม
กิจกรรมถัดมาของเรานะครับเป็นกิจกรรม snorkel โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมา
ไป
snorkel เดี๋ยวเราพี่เขาจะสอน snorkel ใช่ไหมครับ
อ่าสอนเชอรี่ค่ะ
อ่าโอเค ปึ๊บแตะเข้าไป สวยงาม เออเชอรี่รู้สึกไงรู้สึกแน่นไปไหม
แน่นมากค่ะ
แน่น
แปลว่าดีใช่ไหมคะ
ตัว snorkel ครับจะมีฟันยางครับคาบตรงที่ฟันยางได้เลยครับกัดแน่นๆเพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
snorkel หลุดออกจากปากเราครับเวลาหายใจ
อืม
ทีนี้ก็
Okay.
พร้อมไหม เอาพวกเราเดี๋ยวไปดูปลานีโม่กันไป
เห็นนีโม่ไหมเห็นค่ะเห็นกี่ตัวสองตัว ดำน้ำตื้นนะคะ เมื่อกี้ปะการังสวยมากเจนนี่มากับทัวร์ซีแซนซานดำน้ำที่อ่าวแสมสารนะคะ ใครอยากมานะคะใกล้กรุงเทพมาก คืออยู่แค่สัตหีบเอง เขามีที่พักโฮมสเตย์ด้วยสำหรับคนที่อยากค้างคืนนะคะ